สวัสดีค่ะ วันนี้จะออกมาบอกว่าสนุกสนานนิดนึงนะคะมีเพลงให้ฟังด้วยนะ ขออนุญาตปิดเพลงไปเลยนะคะ วันนี้การจะมาแนะนำเรื่องของอาหารเสริมค่ะ อาหารเสริมที่การมีนะคะว่าอาหารเสริมที่เราต้องการที่จะดื่มให้กับร่างกายเนี่ยเพื่อที่จะไปช่วยเราในเรื่องอะไรบ้างนะคะ การก็มีอาหารเสริมหลายๆตัวค่ะแล้วก็อยากจะแบบว่ามาแนะนำนะคะให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะให้ได้รู้จักกับอาหารเสริมที่การมีนะคะแล้วก็ การก็อยากที่จะแบบส่งต่อนะคะสิ่งดีๆนะคะเราก็อยากให้สุขภาพของเพื่อนพี่ๆมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะตัวแรกที่การอยากจะแนะนำก็จะมีเนี่ยค่ะเจ้าตัว Reserve นะคะเจ้าตัว Reserve เนี่ยจะช่วยบำรุงในเรื่องของภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะให้แบบว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะอย่างเฉพาะอย่างการยกตัวอย่างเนี่ยการจะแบบว่า ถ้าช่วงไหนการทำงานเยอะนะคะแล้วก็นอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะการก็จะมีความรู้สึกที่มันเป็นแบบอ่อนเพลียนะคะแล้วก็การจะมีโรคภูมิแพ้ที่เกี่ยวกับแพ้อากาศอะไรเงี้ยถ้านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะการก็จะเริ่มน้ำมูกไหลอะไรเงี้ยการก็จะดื่มเจ้าตัวเนี้ยค่ะเสริมให้บำรุงร่างกายของตัวเองนะคะเจ้าตัว Reserve เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นซองแบบนี้เนาะก็คือมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มาเป็นกล่องแบบนี้1กล่องนะคะมี30ซองก็สามารถที่จะดื่มได้1เดือนพอดีเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะการก็แนะนำให้ดื่มวันละ2ซองนะคะอย่างการเนี่ยดื่มวันละ2ซองนะคะก็ช่วยให้ฟื้นฟูบำรุงนะคะร่างกายให้แข็งแรงเนาะแล้วตัวที่เป็นส่วนผสมหลักของ Reserve เนี่ยค่ะก็จะมีสาร resveratrol ที่ เป็นในเรื่องของนวัตกรรมย้อนวัยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของบำรุงภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีราสเบอร์รี่นะคะทับทิมนะคะชาเขียวแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นด้วยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็จะมีแบบสาร พวก superfood เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้ใครที่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่านอนหลับไม่ค่อยสนิทอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยแบบว่านอนหลับไม่ค่อยสนิทแล้วก็นอนหลับไม่ค่อยอิ่มทำงานก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะการก็แนะนำนะคะเจ้าตัว AMPM นี่เลย AMPM เนี่ย มี ตัวสมุนไพรที่ช่วยให้หลับสบายนะคะหลับลึกและตื่นเช้ามาก็จะได้สดชื่นนะคะตัวนี้นะ ทีนี้ เราไปถึง ในเรื่องของสเต็มเซลล์นะคะ ถ้าพี่ๆต้องการที่จะช่วยให้ร่างกายเสริมสร้างสเต็มเซลล์เยอะมากขึ้นนะคะ การก็แนะนำนี่เลยรีไวตาบูนะคะรีไวตาบูเนี่ยจะช่วยให้ ร่างกายเนี่ยผลิตสเต็มเซลล์เยอะขึ้นนะคะ ถ้าร่างกายมีสเต็มเซลล์เยอะขึ้น ร่างกายก็สามารถจะเอาสเต็มเซลล์ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยค่ะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ง่าย ๆนะคะ การจะยกตัวอย่างได้ง่าย สมมุติว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแผล เหมือนเราทำกับข้าวใช่ไหมสมมุติว่าเราทำกับข้าวแล้วก็มีดบาดมืออะไรเงี้ย ร่างกายเนี่ยฉลาดมากที่สุดนะคะ สมองก็จะสั่งการให้เจ้าตัวสเต็มเซลล์เนี่ยเข้าไปซ่อมแซม ในส่วนที่มีดบาดอะไรเงี้ยก็จะสมานแผลได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากว่าสมานแผลได้ไวนะคะ ก็ยังที่ดูแลในเรื่องของ พวกผลิตเซลล์นะคะ อันนี้เลยนะคะ การก็แนะนำนะคะ ส่วนผสมหลักที่สำคัญที่สุดของ r e v i t a b l e นะคะ ก็จะมี sea buckthorn berry นะคะ แล้วก็ สาหร่าย <laughs> ทำไมพูดแบบนั้น <laughs> เสียงผิดเพี้ยนไปละ สาหร่ายนะคะ สีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ แล้วก็อะโลเวล่านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ว่าสำคัญที่สุดก็คือผงของน้ำมะพร้าวนั่นเองนะคะตัวนี้นะถ้าพี่ๆอยากที่จะเพิ่มสเต็มเซลล์ในร่างกายนะคะ พวกพืชกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในนวัตกรรมย้อนวัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะรีไวตาบูนะคะโอเค ถ้าพี่ๆสนใจที่จะบำรุงร่างกายนะคะบำรุงในเรื่องของเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะให้กับร่างกาย เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยร่างกายของเราอ่ะคอลลาเจนจะลดลงนะคะ ลดแบบว่า 1%ต่อปีเลยนะคะ ทุกๆ 10 ปีนะคะคอลลาเจนก็จะลดลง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  เราก็จะมีรอยเหี่ยว <laughs> รอยเหี่ยวบนใบหน้านะคะรอยเหี่ยวบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รอยตีนกาก็จะมาด้วยอะไรเงี้ยเนาะเราไม่พูดถึงความแก่กันดีกว่านะคะอ่ะลืม ถ้าพูดถึงเรื่องว่าอายุเยอะอะไรเงี้ยการก็เพิ่งผ่านอายุ 40 มาหมาดๆเองนะคะ ไม่กี่วันนี้เองนะคะ เนี่ยเลยค่ะคอลลาเจนนะคะนาร่านะคะมีทูมารีนคอลลาเจนนะคะเป็น hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ ช่วยเสริมสร้าง บำรุงนะคะ ในเรื่องของผิวนะคะทำให้ผิวเปล่งปลั่งมีออร่านะคะแล้วก็ ในเรื่องของบำรุงเล็บด้วยนะคะเล็บไม่เปราะไม่หักง่ายนะคะในเรื่องของบำรุงผมทำให้ผมเงางามสุขภาพดีนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะเจ้าตัวนาร่าเนี่ย นอกจากจะบำรุงผมบำรุงผิวบำรุงเล็บแล้วนะคะก็ยังจะบำรุงเยื่อกระดูกข้อต่อของเราด้วยนะเพราะว่าข้อต่อของเราเนี่ยแต่ละทุกส่วนในร่างกายเนี่ยค่ะก็ต้องการความเอาใจใส่นะคะต้องการความดูแลนะคะก็จะมีพวกธาตุสังกะสีอยู่ด้วยนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุนะคะ superfood 8ชนิดแล้วก็วิตามินอีก8ชนิดเลยนะคะ1ซองของนาร่านะคะมี คอลลาเจน hydrolyzed อยู่ 5,000 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการที่จะบอกว่าเสริมสร้าง คอลลาเจนให้ร่างกายสวยวันสวยคืนนะคะ สวยย้อนวัยนะคะ ก็สามารถดื่ม2ซองต่อวันได้เลยนะคะ ดื่มคอลลาเจนตอนไหนให้ได้ผลดีที่สุดนะคะ ก็ดื่มตอน ท้องว่างนะคะ ดื่มตอนท้องว่างนะ จะตอนเช้าก่อนอาหารก็ได้ ปกติเนี่ยการก็จะดื่มรีเซิร์ฟก่อน1ซองนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างวันเราก็สามารถที่จะพกใส่กระเป๋าไปได้ เวลาเราไปทำงานนะคะ หรือว่าเราออกไปนอกบ้านเราอยากดื่มคอลลาเจนช่วงระหว่างวันนะคะ เราก็สามารถที่จะดื่มได้เนาะ หรือจะดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะ ก็ไปช่วยบำรุงฟื้นฟู ส่วนที่สึกหรอของต่างๆของร่างกายนะคะอ่ะตัวเจ้ารีไวตาบูการลืมบอกไปนะคะรีไวตาบูเนี่ยค่ะ พี่ๆก็สามารถดื่มได้ถึงวันละ6ซองเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชเนาะมันทำมาจากพืช ก็สามารถที่จะดื่มได้6ซองต่อวันนะคะ แต่ปกติการก็จะดื่มวันละซองนะคะ ถ้าดื่มเยอะก็เปลือง <laughs> เปลืองตัง <laughs> หนึ่งกล่องนะคะมี30ซองเนาะหนึ่งกล่องมี30ซองนะคะ ก็ชงน้ำดื่มธรรมดาได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆดื่มน้ำแร่นะคะ ก็สามารถชงน้ำแร่ดื่มได้เลยค่ะ อ่ะทีนี้ต่อไปเรามาบำรุงเซลล์สมองกันบ้างนะคะ เซลล์สมองเซลล์หัวใจนะคะแล้วก็เจ้าตัว วิตาเซลนะคะ การก็แนะนำวิตาเซลด้วยนะคะ วิตาเซลเนี่ยจะช่วยในเรื่องของบำรุงสมองบำรุงเซลล์หัวใจนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าตัววิตาเซลเนี่ยที่จะเป็นบอกว่าพระเอกเลยก็คือช่วยเราดีท็อกตับด้วยนะ แล้วก็ส่วนผสมหลักที่สำคัญนะคะของรีไวตา วิตาเซลนะเดี๋ยวพูดผิดนะ <laughs> ของวิตาเซลนะคะวิตาเซลเนี่ยค่ะก็ทำมาจากข้าวนะคะ3สายพันธุ์เลยนะคะ มีข้าวผงนิลนะคะ brown rice 50% นะ แล้วก็ผงข้าวญี่ปุ่น Japanese rice นะคะ 30% แล้วก็ผงข้าวหอมมะลิ Jasmine rice นะคะ 20% แล้วการก็จะบอกว่าวิตาเซลเนี่ยค่ะ ข้าว3สายพันธุ์ที่อยู่ในตัวนี่นะซองเล็กๆนี่นะ คือปลูกที่ประเทศไทยเลยนะคะเนี่ยปลูกที่ประเทศไทยเลยนะคะซองเล็กๆเนี่ย สามารถช่วยบำรุงสมองนะคะบำรุงเซลล์หัวใจนะคะแล้วก็ไปช่วยดีท็อกตับด้วยนะเนี่ย เห็นซองเล็กๆอย่างเงี้ยคุณสมบัติเก่งมากเลยนะคะแล้วก็ ที่การอยากจะแนะนำนะคะให้ดื่มตัวผงข้าวเนี่ยเพราะว่าจะช่วยเรา ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะเพราะว่าเราแก่ตัวไปนะคะหลงหลงลืมลืมก็จะมีบ้างนะคะแต่ตัวเนี้ยก็จะไปช่วยบำรุงนะคะป้องกันนะคะป้องกันไม่ให้เราหลงหลงลืมลืมตอนแก่นะคะใครความจำไม่ค่อยดีนะการแนะนำตัวนี้เลยวีตาเซลนะคะ1กล่องก็มี30ซองเช่นกันนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะดื่มยังไงนะคะมันจะเป็นผงข้าวเนาะ พี่ๆก็สามารถที่จะชงน้ำดื่มได้นะคะ หรือก็ ฉีกออกมานะคะโรยในถ้วยข้าวของเรานะคะโรยในจานข้าวของเรานะคะ ช่วงระหว่างที่เรากำลังจะกินข้าวเนาะ แต่ว่าถ้าอยากให้ได้ ผลลัพธ์นะคะ คุณสมบัติให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะคะ การก็แนะนำให้ชงดื่มกับน้ำนะคะ ก็น้ำหนึ่งแก้วทั่วไปเนี่ยค่ะ ก็ฉีกชงได้เลยนะคะ ก็ดื่มได้เลยนะคะตัวนี้นะ วิตาเซลนะคะ มาอีกในส่วนของพี่ๆถ้าอยากที่จะลดไขมันในร่างกายนะคะ ไม่ว่าเราจะผอมอยู่แล้วหรือว่า จะใช้คำว่าอ้วนได้ไหม <laughs> ถ้าการใช้คำว่าอ้วนจะมีใครด่ากันไหม <laughs> ไม่พูดนะคำว่าอ้วน <laughs> การก็เคยอ้วนนะ ไม่ใช่ไม่เคยอ้วนนะ61แบบชิวแบบสูงมากเลยนะคะ แบบปุ้มปุ้ยมากเลยเนาะ ถ้าเอางี้ดีกว่า ถ้าใครอยากที่จะ ลดไขมันนะคะ <laughs> ลดไขมันดีกว่าเนาะ ถ้าพูดคำว่าอ้วนเดี๋ยวโดนด่านะคะ ถ้าอยากที่จะลดไขมันนะคะ อันนี้เลยนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ลดไขมันในร่างกายนะคะ BBB กับตัวเซนฟอร์มนะคะ ประเทศไทย ตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าเราจะมี BBB นะคะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าเซนฟอร์มนะคะ ต่างประเทศนะคะ ยุโรปหรือประเทศอื่นๆนะคะ ก็จะเรียกว่าเซนเชฟนะ แล้วก็ตัว BB เนี่ยที่ยุโรปกับประเทศอื่นๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวของเซนพรามนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ คุณสมบัติเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ ช่วยเรากำจัดไขมันนะคะ ไขมันส่วนเกินนะคะ บางทีเราอาจจะแบบดูว่าผอม แต่เราก็มีไขมันสะสมใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะ กินสมุนไพร2ตัวนี้ได้นะคะ นี่นะ แล้วก็ถ้าพี่ๆหรือเพื่อนๆที่ สร้างไขมันเอ้ยไม่ได้สร้างไขมัน <laughs> ขอโทษพูดผิดก็คือบอกว่าสร้างกล้ามเนื้ออยู่สร้างกล้ามเนื้อนะคะ อยากมีซิกแพคนะคะ นี่เลยการก็แนะนำเจ้าตัวเซนฟิตนะคะ เจ้าตัวเซนฟิตเนี่ยก็จะช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อนะคะ มีกรด amino acid เอกที่ร่างกายต้องการนะคะ ไปสร้างกล้ามเนื้อ พี่ๆคนไหนที่ต้องการสร้างซิกแพคนะคะ หรือสร้างซิกแพคอยู่นะคะ ก็นี่เลยใช้ตัวนี้ได้นะคะ เจ้าตัวเนี้ยก็ 1 กล่องนะคะ มี 30 ซองนะ วันหนึ่งก็สามารถดื่มได้ 1-2 ซองนะคะ เคล็ดลับของการก็คือการจะดื่มในช่วงระหว่างวันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย <laughs> เป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายมากๆ แล้วก็อยากผอมนะคะ อยากมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย อยากแบบหุ่นสวยหุ่นเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าขี้เกียจออกกำลังกายมากๆเลยนะ แล้วช่วงที่การทำงานบ้านนะคะ ไม่ว่าจะทำความสะอาดบ้าน ซักผ้ารีดผ้าล้างจานนะคะถูบ้านอะไรเงี้ย ล้างรถอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะดื่มเจ้าตัวเซนฟิตนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บอกว่ามีคุณสมบัติที่ ที่การคิดว่าสำคัญก็คือจะช่วยให้ถ้าสมมติพี่ๆบอกว่าออกกำลังกายหรือเล่นฟิตเนสหรือ weightlifting อะไรเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยก็ไปช่วยให้ ไม่ให้ทิชชู่อะค่ะไม่ให้ข้อต่อเนี่ยเสื่อมด้วยนะคะก็จะบอกว่าอันนี้ก็คือแบบอีกหนึ่งคุณสมบัติของเจ้าตัวเซนฟิตนะคะ เมื่อกี้การลืมบอกไปว่าBBB นะคะ1กล่องนะคะ1ขวดเนี่ยก็มี30เม็ดนะคะก็วันหนึ่งก็กิน2เม็ดนะคะช่วงตอนก่อนอาหารเที่ยงกับก่อนอาหารเย็นนะคะแล้วก็ตัวเซนฟอร์มเนี่ยค่ะก็1ขวดเนี่ยค่ะมี120เม็ดนะคะ กินก็2เม็ดนะคะก่อนอาหารเที่ยงแล้วก็ก่อนอาหารเย็นนะคะเจ้าตัวนี้นะถ้าอยากที่จะกำจัดไขมันในร่างกายนะคะไม่ว่าเราจะอ้วนจะผอมจะปุ้มปุ้ย <laughs> จะอ้วนห้ามด่ากันนะการพูดคำว่าอ้วน <laughs> ก็สามารถที่จะเอาไปช่วยเราได้นะคะบางครั้งนะคะเราก็แบบขี้เกียจออกกำลังกายเนาะ แต่ว่าก็อยากสวยอะไรเงี้ยตัวเนี้ยช่วยได้นะคะ การ confirm นะเพราะว่าการใช้เราได้ผลดีนะคะ มาอีกอันนึงนะคะที่การอยากจะแนะนำนะคะสำหรับพี่ๆที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะไม่ค่อยถ่ายแบบถ้าถ่ายก็ปิดกระปิดกระป้อยนะคะแล้วก็ มีปัญหาในระบบลำไส้นะคะการก็แนะนำนี่เลยค่ะไฟโบติกนะคะตัวนี้จะช่วยดีท็อกลำไส้เราได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เจ้าตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมที่แบบ ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะพวกผลไม้อะค่ะเยอะมากก็จะมีบลูเบอรี่นะคะสารสกัดจากทับทิมนะคะสารสกัดจากแอปเปิ้ลเมลอนฝรั่งเศสนะคะสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะแล้วก็สารสกัดจากใบข้าวสาลีค่ะแล้วก็จากอัลไฟฟา ออกเสียงผิดหรือเสียงถูก <laughs> แล้วก็ตัวเนี้ยมีไฟเบอร์ถึง 7,300 เลยเราไม่ต้องบอกว่า ไปแบบว่าเอาผลไม้หลายๆตัวมารวมกันแล้วมาปั่นอะไรเงี้ยไม่เราอันนี้ก็คือง่ายที่สุดนะคะ1กล่องนะคะมี10ซองนะคะ1เดือนเนี่ยค่ะ สามารถที่จะดื่มได้10วันนะคะก็1กล่อง10วันเราจะดีท็อก10วันก็ได้20วันก็ได้นะคะถ้า20วันก็ซื้อไปเลยนะคะ2กล่องแต่ถ้าอยากลองทานอยากลองดีท็อกลำไส้ดูนะคะก็นี่เลยค่ะไฟโบติก1กล่องนะคะ โอเคละ การก็แนะนำนะคะอาหารเสริมนะคะของที่การมีนะคะ นี่เลย ตัวเนี้ยจะอยู่ในส่วนของ นวัตกรรมย้อนวัยนะทำให้เรา สวยสุขภาพดีนะคะ รีไวตาบูนะคะ ช่วยให้ร่างกายเสริมสร้างสเต็มเซลล์นะคะ คอลลาเจนให้ร่างกายสวยนะคะบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงเล็บนะคะ แล้วก็บำรุงกระดูกข้อต่อของเราด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเซนฟิตช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อยากสร้างซิกแพคตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ อยากกำจัดไขมันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะสองตัวนี้นะคะ BBB กับเซนฟอร์มนะคะ อันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของบำรุงเซลล์หัวใจนะคะทำให้หัวใจแข็งแรงนะคะ แล้วก็เซลล์สมองทำให้เราไม่เป็นโรคหลงหลงลืมลืมนะคะ ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะ อันนี้ก็คือป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วยดีท็อกตับด้วยค่ะ แล้วก็นี่เลยถ้าอยากจะดีท็อกลำไส้นะคะ ก็ไฟโบติกนี่เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าพี่ๆคนไหนที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า insomnia เนาะถ้าเราว่าเป็นคล้ายๆ insomnia อะไรเงี้ยนอนไม่หลับแล้วเราก็จะอยากนอนหลับพักผ่อน ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นนะคะ ก็นี่เลย AM PM ค่ะ AM ก็เราก็กินตอนเช้านะคะ PM เราก็กินตอนก่อนนอนนะคะ การก็เอา เจ้าตัวอาหารเสริมนะคะที่การมีนะคะ การก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะคะ ให้รู้จักกันนะคะแต่ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ อยากลองทานตัวไหนนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ของอาหารเสริมที่การมีนะคะ ก็สามารถทักการมาได้ถามกันมาได้นะคะ เดี๋ยวการจะให้ เบอร์ของ WhatsApp ไว้ แล้วก็ลิงก์ของ Line ไว้นะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะโอเค วันนี้การก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ